ทรงคิดค้นเรื่องเบญจขันธ์ก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่า อะไรหนอเป็นรสอร่อยของรูป อะไรเป็นโทษของรูป อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากรูป อะไรหนอเป็นรสอร่อยของเวทนา อะไรเป็นโทษของเวทนา อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากเวทนา อะไรหนอเป็นรสอร่อยของสัญญา อะไรเป็นโทษของสัญญา อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากสัญญา อะไรหนอเป็นรสอร่อยของสังขาร อะไรเป็นโทษของสังขาร อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากสังขาร อะไรหนอเป็นรสอร่อยของวิญญาณ อะไรเป็นโทษของวิญญาณ อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยรูปแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของรูป รูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมาน มีการแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของรูป การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากรูปได้ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยเวทนาแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของเวทนา เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมาน มีการแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของเวทนา การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนาได้ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยสัญญาแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของสัญญา สัญญาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมานมีการแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของสัญญา การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสัญญาเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสัญญาได้ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยสังขารแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของสังขาร สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมานมีการแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของสังขาร การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสังขารเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสังขารได้ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆที่อาศัยวิญญาณแล้วเกิดขึ้น สุขโสมนัสนั้นแลเป็นรสอร่อยของวิญญาณ วิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมานมีการแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของวิญญาณ การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากวิญญาณได้ ภิกขุทั้งหลายตลอดเวลาเพียงไรที่เรายังไม่รู้จักรสอร่อย ของอุปาทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นรสอร่อย ไม่รู้จักโทษว่าเป็นโทษ ไม่รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นเรายังไม่รู้สึกว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดแลเรารู้จักรสอร่อยของอุปาทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นรสอร่อย รู้จักโทษว่าเป็นโทษ รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง เมื่อนั้นเราก็รู้สึกว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวดา มารพรหมหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ก็แหละญาณทัศนะเครื่องรู้เครื่องเห็นเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพเป็นที่เกิดใหม่มิได้มีอีก ดังนี้